สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Saga เซิร์ฟนอกครับ หรือ Pokeland Legends นะ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของผลิต Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่จะอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ โอเค วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับ10ที่2อยู่ในเซิร์ฟนอกของ Poke Saga หรือ Pokeland Legends วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาดูโปเกมอนที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากเซิร์ฟไทยของเรานะว่ามีตัวไหนมันเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะพาไปรีวิวคร่าวๆกันนะครับว่ามันมีตัวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาได้เพิ่มอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนเท่ๆบ้างนะอ่ะก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นเกม Poke Saga มาเซิร์ฟไทยนะครับ ก็ patch เนี่ยมันจะ รู้สึกว่าจะเป็น patch ที่น้อยกว่านะครับของ Pokeland อยู่ประมาณ2 step 2 step นี่แหละนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตรง illustration นะครับ ตรงนี้จะเป็น คล้ายๆเหมือนสมุดโปเกเด็กอะเนาะก็ตัวละครที่แตกต่าง กันออกไปนะครับ จากเซิร์ฟปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ เริ่มต้นจากตัวละครที่เป็นระดับ epic หรือที่เขาเรียกในภาษาไทยว่าระดับมหากาพย์เนาะ ก็จะมีตัวละครดังนี้ครับ จะเป็นตัวละคร collab นะครับ กับตัวการ์ตูนเรื่องอื่นนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นวอลเกรมอนตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครดิจิมอนนะครับที่มันเพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้เป็นในส่วนของธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุไฟนะครับ ก็มี skill โจมตีตามนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ตาย 140 ผมจะพูดโดยคร่าวๆเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นตีสาย Special Attack นะครับ เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวท แล้วก็มี skill ธาตุไฟครับ Tornadus Flame นะครับ damage 60 เป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็มี Fighting Tornado ธาตุไฟเหมือนกัน เป็น damage กลุ่ม 30 แล้วก็มี Dragon Killer นะครับ เป็น skill ธาตุเหล็ก damage 60 อันนี้ผมพูดคร่าวๆนะ ตัวนี้ 1 ตัว ตัวที่2เนี่ยก็คือตัวนี้เลยเป็นเมทัลการูลูมอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำกับธาตุเหล็กนะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทเหมือนกัน มีท่าไม้ตายนะครับ เป็นธาตุน้ำแข็งโจมตีอยู่ที่ 60 หน่วยแบบกลุ่มนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50%ให้ศัตรูแช่แข็งได้ แล้วก็ skill Frozen นะครับ Bomber เป็น skill น้ำแข็งเหมือนกันนะครับ damage เดี่ยว 45 ทำให้ศัตรูแช่แข็ง 60% อันนี้ก็จะเป็น Steel Glow นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ buff นะ เพิ่ม speed 30%เพิ่มค่าแม่นยำ3รอบนะครับ ให้กับตัวละครมันเองนะครับ แล้วก็ skill ตีเป็น Water Death Traction นะครับ เป็น skill ธาตุน้ำ damage 35 แบบกลุ่มนะฮะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว อันนี้จะเป็นกิจกรรมตามช่วงเวลานะครับที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ตัว คราวนี้ครับก็มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็คือตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้นะครับมันคือกูเลนอาม่านะครับ นี่ตัวนี้ให้ดูก่อน นี่ครับกูเลนอาม่านะครับ เป็นโปเกมอนประเภทไฟนะครับ กับพลังจิตนะครับ ตัวนี้ก็จะมี2ร่างจะมีโซเบตด้วยเนาะ มันจะมีโซเบตตัวหนึ่งอ่ะเอาเป็นกูเลนอาม่าก่อนกูเลนอาม่ามีท่าไม้ตายเป็น Armor Cannon นะครับ เป็นประเภทไฟนะครับทำ damage เป็นกายภาพนะ ตัวนี้เป็นสายกายภาพนะฮะ ก็ตีเสร็จก็จะได้รับ damage แรงขึ้นอีก 20% นะครับ damage AOE นะครับ damage กลุ่ม 100 ถือว่าโกงมากนะครับ แล้วก็มี Searing Shot นะฮะเป็น skill เดี่ยวธาตุพลังจิตโจมตี 80 แล้วก็จะมี Psychic Defense นะครับ เป็น buff เนาะธาตุไฟนะครับ แล้วก็ Spin นะครับ Fire Spin นะครับ damage เดี่ยว 40 นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่มากๆนะครับ มันก็มากันกับคู่หูของมันเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ นี่เป็นโซเบตอย่างเท่เลยโซเบตนี่เป็นประเภทผีไฟนะครับ ตัวนี้ก็โซเบตเนี่ยเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพเหมือนกัน ถ้าไม่ตายครับเป็น Beetle Blade นะฮะ โจมตีเป็นธาตุผี damage เดี่ยวครับ 100 นะฮะ skill อื่นๆก็จะมี Psycho Cut นะครับ damage ไฟนะครับ เป็น damage กลุ่มด้วยนะครับ damage ไฟกลุ่ม 70 นะฮะ แล้วก็นี่ครับเป็น Shadow Claw นะฮะ เป็น damage ธาตุผีครับ เป็นกายภาพธาตุผีนะครับผม damage 110 นะครับ โคตรแรงเลยนะฮะ แล้วก็มี Shadow Clone นะฮะ เป็น buff นะครับผม อันนี้ก็ลบ debuff ออกได้นะตรงนี้ถือว่าเจ๋งมาก ตัวนี้อ่ะต่อมาตัวถัดไปครับ นี่เลยอย่างเท่นะครับโคไลดอนนะฮะ โคไลดอนเนี่ยเป็นโปเกมอนนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ใน patch ใหม่เลย ก็เข้ามานะครับ มีในกิจกรรมด้วยนะครับ ในกิจกรรมพวกปาฏิหาริย์นะฮะ มีให้เอาหนังสือธาตุไฟไปแลกด้วย 2,600 ชิ้นนะฮะ แลกมาได้เลยนะครับ ทั้งตัวละครทั้งตัว master เลย ได้ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทต่อสู้มังกรนะครับ skill คร่าวๆนะครับ ก็จะมี skill ธาตุต่อสู้นะครับ Full Throttle นะฮะ damage กลุ่ม 180 โคตรโกงนะฮะ อย่างแรง รู้สึกว่าจะเป็นตัวตี ultimate damage กลุ่มที่แรงสุดในเกมด้วย 180 เลย แล้วจะมี skill มังกรนะครับ damage เดี่ยว 120 นะฮะ มี buff อื่นๆนะ แต่ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ พาไปส่องเฉยๆแล้วก็มี Ancient Power ครับ damage กลุ่ม damage 100 นะฮะ แล้วก็มี Taboo นะครับ damage 100 เหมือนกันธาตุไฟนะฮะ โหดจัดบอกเลยว่าตัวนี้อย่างเท่นะครับ โคไลดอน แน่นอนครับ มีโคไลดอนนะครับ ก็ต้องมีมิไรดอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประเภทสายฟ้ามังกรนะครับ ก็มีในกิจปฏิหารเหมือนกัน ใช้หนังสือธาตุไฟแรกนะครับ ได้ในจำนวน 2,600 ชิ้นนะครับ มีกิจมาวันศุกร์ด้วยนะครับ และนี่ครับ Spark Cast นะฮะ damage กลุ่ม 180 เหมือนกันนะครับ ก็ต้องยืนคู่กันอ่ะกับตัว damage จะแรงขึ้นอ่ะ ถ้ามันยืนคู่กันกับโคเรดอนอ่ะมันเล่นคู่กัน แล้วก็มี Shock Wave ครับ damage สายฟ้า 110 นะฮะ แล้วก็มีเฟซี่โวลนะครับ damage ธาตุเดี่ยวสายฟ้า 100 แล้วก็มี Dragon Team นะครับ damage 100 นะครับธาตุมังกรนะ ถือว่าโหดมากๆ นี่คือตัวใหม่ที่เข้ามาใน patch ของ Pokeland Legends ส่วนโปเกมอนตัวปกตินะครับ ถามว่ามีไหมนะฮะ มันก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นไอ้ร่างเล็กก่อนที่มันจะแปลงร่างเป็นร่างใหญ่อะแหละนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆโปเกมอนเยอะมากๆนี่ครับ ก็ จะมีดังนี้ นี่ครับก็จะเป็นอากุมอนนะไอ้ร่างเล็กก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเกรมอนนะนี่ตัวนี้ร่างเล็กเป็นประเภทไฟนะฮะ skill ก็ตามนี้เลยนะครับ ลองไปอ่านดูได้ก็ไม่ได้พลังอะไรเก่งมากนี่ครับแล้วก็เป็นเกรมอน ตัวนี้ก็จะเป็นเมทัลเกรมอนร่าง1ร่าง2ร่าง3เหมือนพวก ฮิโตคังเงะลิซาโดลิซาดอนน่ะอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับกาบูมอนร่าง1ร่าง2เป็นการูลูมอน ร่าง3เป็นนะครับ เวแกการูมอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นร่าง3เนาะตรงนี้ แล้วก็จะมีนิวเยียบันนี่ครับ ก็เข้ามาใน patch ของตัวใหม่แล้ว ก็เป็นฮิบันนี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตัว กูเรนาม่าร่างเล็กนะครับ เป็นชาคาเดตนะฮะตัวนี้ก็เป็นธาตุไฟเพียวๆเลย อันนี้ก็เอาไปอีโวเป็นเจ้ากูเรนาม่าได้นะครับ หลักๆก็จะมีตัวละครประมาณนี้ครับ ประมาณ 10 ตัวได้นะฮะก็ซึ่งตัวละครใหม่เนี่ยครับ มันก็มีอยู่ในกิจตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ย อย่างโคเรดอนมิเลดอนเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของกิจปฏิหารตรงนี้ได้ ก็แลกเปลี่ยนนะครับ เอา หนังสือธาตุไฟเนาะไม่ใช่หนังสือกราดอนนะครับ จะเป็นหนังสือธาตุไฟ มันจะเขียนว่าไฟนะครับ Fire Type Fire Type Master Book นะ ก็มาแลกเป็นเนี่ยเศษของมิเลดอนแล้วก็ร่าง Master ครบเลยโคเรดอนก็แลกได้นะครับ มันก็จะเป็นช่วงกิจช่วงเวลาแหละ พวกตัวละครที่ผมบอกมันเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ตามนี้คร่าวๆเนาะประมาณนี้นี่ก็เป็นในส่วนของตัวโปเกมอนใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ใน patch ของเจ้า Pokeland Legends เซิร์ฟนอกกันนะครับ ก่อนจะจากกันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบนโซนด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ